ท่านแน่ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม กดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระ และมีคำพูดและเนื้อหาที่โคตรเหมาะสม เหมาะกับเด็กที่กำลังพัฒนาอายุน้อยกว่า หนึ่ง ล้านปี ผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้จักรยานในการรับชม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในของ Deck Profile แล้วนะครับ เมื่อเมื่อวานเนี่ยเราก็ลง Deck Profile ไปรอบนึงนะครับ เพื่อชดเชยนะครับที่ไม่มีคลิปไฟล์ในรอบนี้เนี่ยก็เป็นวันปกติและในการลงคลิปลิป deck นะกันนะคือทางด้านของ Dimension Police นะครับ V Standard ซึ่งรอบนี้มาทางด้านของการอัปเดต deck ของ Dimension Police ของผมแบบ Standard ปกติก็คือ list ที่เอาไปใช้แข่งนั่นแหละ ก็ตอนแรกอะ Twin Order มันโผล่มาในระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ทำเลย เพราะว่าติดหลาย ๆ อย่างนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ว่างแล้วก็มาทำให้แล้วก็มาบอกแนวทางในการเล่นด้วยนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ย เล่นทำ deck ให้คนอื่นปุ๊บ คนอื่นบอกว่าพี่ครับเล่นยากจังเลย ติดต้องพึ่ง Twin Order จังเลยครับ พี่ครับมันเล่นไม่ได้เลย มันไม่โอเคเลยพี่ครับพี่ครับอย่างนี้โอเค มาเดี๋ยวเราเข้าใจ concept deck ก่อนนะครับ ว่าผมจัด deck มาเพื่อเหตุผลอะไรกันบ้างนะครับ โดยตัวแรกอย่าง Twin Order เนี่ยขอให้ผมจัดกับมาตลอดเลยก็คือซิกบอกว่าเมื่อ boost นะครับ vanguard ของเรานะครับ ได้รับหนึ่งหมื่นตาม marker force ก็คือ force marker ของเราบนสนามนะครับ ก็บวกหมื่นเมื่อ boost ก็คือเอาง่ายพอมันต่อ boost มันจะมี force หนึ่ง force อยู่แล้ว แล้วพอมัน boost ปุ๊บมันจะบวกหมื่นให้ van เลยปริยาย ถ้าเล่น force หนึ่ง van ก็ตีออกสี่หมื่นหนึ่งแต่เล่น force สอง van ก็ตีออกสามหมื่นหนึ่งซึ่งมันเล่นง่ายที่ว่า Twin Order มันสามารถปัดเศษพลังที่ขาดหายของ Dimension ได้ดีมากๆในตอนนี้เพราะว่าโดยปกติ Dimension เล่น Force หนึ่งเพื่อเอาพลังอยู่แล้ว Force สองค่อนข้างเสียเปรียบในการทำจังหวะ combo ต่างๆ เพราะว่ามันเรียกว่าอะไรดีพลังมันน้อยอ่ะในการปั๊มพลังเพราะว่ามันพึ่งบางตัวเกินไปและทรัพยากรบางอย่างมันพึ่งมากเกินไปทำให้ deck มันเล่นไม่สมดุลมากพอ แต่พอมี Twin Order ปุ๊บ deck มันเล่นง่ายขึ้นแบบสามล้านเปอร์เซ็นต์เลยคือกดดันมากกว่าเดิมนะเพราะงั้นก็อย่างที่ผมบอกนะครับในทีรีส์ของวันที่ผมไลฟ์สดก็คือ มันเป็นหนึ่งใน meta เหมือนกันนะครับเพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ได้เข้ารอบไปเยอะขนาดนั้นแต่ว่าในหลายอย่างมันสามารถมันสามารถไปสู้กับ meta ได้ค่อนข้างที่จะง่าย แล้วการที่ผมไปเจอไดเมนสามรอบค่อนข้างรู้เลยว่าหลายๆคนนั้นเล่นไดเมนก็เก่ง แต่ว่าอาจจะไม่ดึงประสิทธิภาพ deck ไม่ได้มากพอ เพราะงั้นอย่าไปรู้เลยว่าต้องเป็นยังไงเนาะซึ่งคราวนี้ตัวชื่อโรงหลัก deck อย่างไดเนอร์บอกว่า text con เกรดสามเราชิมหกหมื่นแล้วก็ van เอ้ย text van ออกว้าหนึ่ง soul หนึ่ง เอ ซี ที ดู top เจ็ดนำ normal หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็ถ้านำเกรดสามขึ้นมือบวกสองหมื่นคิก็จะตี base สามหมื่นสามสองคิอยู่แล้ว และมี Twin Order boost ไปก็เป็นห้าหมื่นหนึ่ง แล้ว force marker ที่เล่นเนี่ยบอกตรงว่าต้องเล่น force สองแน่นอนครับ เพราะว่ามีตัวชูโรงในการทำพลังได้มากขนาดนี้แล้วทำไมเราจะไม่เล่น force สองแล้วพอคนอื่นมาถามว่าพี่ครับ force สองเล่นยากจังเลยครับ มันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าพลังไม่หายมันเพิ่งแต่ Twin Order ก็มันก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่าคุณยังไม่เข้าใจ concept ของ deck มากพอ เพราะว่า อ่ะง่ายๆตอนที่พี่สักโตได้ไดเมนผมสอนแกเล่นในระดับหนึ่ง เพื่อได้ว่าเออพี่เล่นอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีต้องใส่ตัวพลังมาเพื่อปั๊มถึงแม้ไม่มี Twin Order เราต้องเล่นได้นะ เพราะว่าการที่ไม่มี Twin Order deck ค่อนข้างฝืนตัวเองหนักพออยู่แล้ว แล้วพอคุณไม่เข้าใจว่าการที่ deck ฝืนนะไม่เล่นยังไง คุณก็ไปต่อให้เป็นเอง เพราะงั้นก็แนะนำนะครับว่าให้ลองฝึกเล่นและหาในวิธีในการเล่นดู เพราะว่า list ที่ผมจัดจะเน้นการซับ van เป็นหลักเพราะงั้น เราจะไม่ได้มายุ่งยากอะไรการที่ว่า rear guard ต้องได้ เออ เราต้องมาได้ใส่คือไม่เล่นใน main มันเป็น deck ที่เอา van เก่งอยู่แล้วอ่ะ ก็จัดให้มันซับ van ไปเลย ไม่เห็นยากเลยก็คือซับให้ van มาแข่งเก่งให้ได้มากที่สุด เพราะงั้นการที่มี Twin Order เล่น force สองค่อนข้างที่ดีเพราะว่าพอตีนี้ปุ๊บมันตีห้าหมื่นสามไอ้ห้าหมื่นหนึ่งสามคีด้วยความปกติอย่างที่พี่โอ๊ตในคลิปบอกว่าเอาปัก force ข้างครับ อ่ะค่อนข้างได้ผลดี เพราะว่าค่าตีสามคีได้ค่อนข้างเก่ง แต่ว่าในกรณีนั้นนะข้างจะเป็นปัญหาเราเราจะโดนกัก dam ได้ง่ายขึ้นด้วยปกติเล่นใน main ควรรับ dam ตัวเองและ save มือเพื่อที่ dam ไปปิดอีกฝั่งใน turn ต่อไป เพราะว่า Dimension เป็น deck ที่ไม่ควร ride ต่อ ride ต่อใน turn ต่อไป นอกจากจะจำเพราะว่าเราจะปิดเกมแล้ว ride หนึ่งเราควรต่อ dam พองี้ปุ๊บอ่ะอ่ะไม่มี Twin Order เราเก็บไปก่อนอ่ะสามสิบสามครับสามขีกาดไหมไม่กาดรับสาม dam กาดเสียมือ เราได้ผลประโยชน์อยู่แล้ว ถ้ากาดอีกฝั่งดัน dam ได้เยอะขึ้น แล้วถ้าอีกฝั่งกัน เราก็อีกฝั่งก็เสียมือเราก็ได้ผลประโยชน์เราได้มือฟรีด้วยค่อนข้างที่จะคุ้มแถมอย่างมันกด พี จี ต้นเกมเลย เพราะงั้นการที่ปัก force ทูอัด van ไปก่อน ค่อนข้างสร้างผลประโยชน์ให้เราได้มากกว่า เพราะงั้นผมจะไม่ call rear ไปเลย ถ้าเขาอยากจะกักคือเขาต้องไม่ตีเรา เขาไม่ตีเรา เราไม่ต้องเสียมือ เราแค่ save dam ไว้ คือปกติผมได้ damage ถ้าเขาให้ dam ผมจะรับไปประมาณสองถึงสาม dam แล้วถ้าเขาให้สอง dam ปุ๊บ เราใช้ dam หนึ่งหรือสอง dam เท่ากับว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว คือเขาต้องตีเรา ถ้าเรากันได้หมด เขานั่นแหละครับเอาโอกาสที่เราจะชนะเกมได้ เพราะว่าเขาไม่มีอะไรไปกันแล้ว เพราะเขาแห่ เพราะฉะนั้นวิธีการเล่น damage ก็คือ save dam ตัวเองในหลักหนึ่งห้ามไม่เจอ clan แห่คือเอาง่ายถ้าเจอ clan แห่ save dam หน่อย แต่ถ้าไม่เจอ clan แห่เขาจะให้ dam เอาเลย เพราะว่าเล่น damage ถ้าให้ให้สุด ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้เลย เพราะฉะนั้น ถ้าคนเล่นเป็นเจอ damage ค่อนข้างที่จะรู้ว่าให้ dam มันน้อยๆดีแล้ว เพราะไงแข่งผมเล่นรอบแรกผมเจอคนกัก dam แต่ผมมี Twin Order สามใบเขาได้เกรดสามสองใบ แล้วเขายืมเป็นเกรดไดยูชะผมก็อัดเลยหกหมื่นกว่า ไม่หกหมื่นไปมันตีแปดหมื่นกว่ามันกาดไม่ได้แล้วมันมีของ พี จี อ่ะก็คือตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นเล่น Dimension ค่อนข้างแนะนำว่าให้เอาความกดดันให้ van ให้ได้มากที่สุด เพื่อที่ว่าเขาจะได้มาเสียเวลาการ์ด van แล้วพอโดนฆ่าเขาจะตายเพราะ deck เนี้ยข้างเป็นตัวทำเกมในระดับหนึ่งเพราะงั้นผมจะไม่ใส่ตัวทำเกมมาเยอะ ก็อย่าดูกันเลยดีกว่าผมใส่ยังไงบ้าง ก็เริ่มกันที่เกรดสามก่อนเลย เกรดสามนะครับใส่เป็นไดเนอร์สี่ใบแน่นอนครับเป็นตัวยืนหลักแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เป็นหน้าของซิลเบอร์ซิลเบอร์ว่าถ้า vanguard มีพลังสามหมื่นสูงกว่าจะนี่บวกห้าพันโมนิคิเทคเป็นเทคคอนเกิดตลอดเวลาถ้า van พลังถึงเงื่อนไขถึง เพราะฉะนั้นถ้าตก dam สองใบตอนที่เราโดนตีอยู่อีนี่ก็ได้ยืนหมื่นแปดโดยปริยายนั่นเอง แล้วก็ใส่เป็นหน้าของเจ้าไดสลัสสองใบไว้เป็นยืนหาหลุดรองเพราะว่าไดสลัสบอกว่าใน turn เรามันจะบวกห้าพันตาม dam คราวนี้เทคเรียกว่าบ้านหนึ่งเข้า soul เมื่อ van พลังสามหมื่นห้าสูงกว่า สามารถจ่าย counter blast ถ้าจ่ายบวกหมื่น van บวกได van ก็เป็นตัวที่เอาไว้เพิ่มได้แค่นี้แล้ว ทีนี้พอหลุดฐานหรือหลุดตัวอะไรปุ๊บเนี่ยในทางการเล่นผมคือคุณจะต้องไปบีบเล่น force one ทำไมถึงเล่น force one อย่าลืมนะครับเรามี Twin Order เพื่อปั๊มพลังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ปกติเล่น force one ถ้าไปอยู่เป็นเกเรชะพลังเราอยู่แค่สองสามแต่ถ้ามี Twin Order พลังปัดเศษจะเป็นสี่หมื่นพอดี ก็หาตัวปั๊มพลังอีกห้าพันซึ่งมีอยู่แล้ว deck เนี้ย ก็ถ้ามีเกเรมือก็คือจำได้เลย เห็นปะ Twin Order ค่อนข้างช่วยในการเติมพลัง ถ้าคุณที่บอกว่าพี่มันเพิ่งแต่ Twin Order ไม่เห็นเก่งเลยแปลว่าคุณยังไม่เข้าใจ concept deck ว่าคุณควรเล่นประมาณไหนนั่นเอง เพราะงั้นก็ ให้ลองปรับในทางการเล่นดูนะครับ คราวนี้อีกสี่ใบที่เหลือใส่เป็นนั่นเจ้าเกตเดวิชักตัวทำเกมสี่ใบ เกตบอกว่าบ้านหนึ่ง เมื่อจบการสู้ที่ vanguard โจมตีถ้า turn นี้ไม่ไรแล้วก็มีพลังสี่หมื่นห้าสูงกว่า ถ้าจ่ายค่า cost นะครับโดดมาจำแถวหน้าบวกหมื่น และโดดมาจำตัวมันบวกหมื่นก่อนแล้วก็เมื่อมันลงสนามบวกหมื่นแถวหน้าก็เป็นตัวที่เอาไว้ปิดสกอร์เนี่ย คราวนี้เกสองเนี่ย มันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่เข้าใจว่าผมใส่มาทำไม คือเจอแคนแห่คุณควรรู้ว่าตัวบางตัวมันอยู่ที่ดวงอะว่าดวงจะมีแค่ไหนถึงเจอแคนแห่ก็ save dam ได้ของกาดก็มีไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรเลยก็คือใส่เป็นเจ้าไปจะนำเอ็ด ไปจะนำเอ็ดบอกว่าช่อง van ใน turn เราบวกห้าพันแล้วก็ช่อง rear เมื่อตีถ้ามันกัดพลังสามหมื่นสูงกว่าหนึ่ง soul blast บวกหมื่นบวกคีจนจบ turn ก็เป็นตัวที่เอาไว้ต่อพลังต่อคีเพราะว่ายืนฟอสองมาตีสามคีได้แน่นอนอยู่แล้ว แล้วประเด็นคือ การที่ผมใส่เจ้า Miracle Candy มาเนี่ยสี่ใบเลยเพราะว่าเอามาชิวหนาๆคือผมไม่ต้องการให้มันจะไปไล่ยืน van เว้ยเพราะงั้นผมเอามันประกาศเพราะเล่น meta ตอนเนี้ย deck ค่อนละเอียดทางค่อนข้างตีปัดเศษไดเมได้แล้วเพราะงั้นการมีชิวหมื่นห้าเพิ่มเข้าไป deck ค่อนข้างที่จะสร้างผลประโยชน์ให้เราได้อย่างมากคือเราไม่ไปต้องไปยืน van เพราะเรามีตัวหมื่นอีกตั้งสองตัวอย่างไรเราก็มีอยู่แล้วเพื่อปรับพลัง เพราะไดกอนบอกว่า soul blast บวกห้าพัน van ก็ค่อนข้างที่เก่ง แล้วก็ ถ้ายืนไม่ได้ขึ้นแคนดี้วิธีรับมือทำยังไงเวลาเจอแคนแฮ save dam บางตัวไม่ก็ยอมรับ dam ไปเลย แล้วไป save ตอนหลังดีกว่า เพราะถ้าเราได้ขึ้นสามก่อนเขาแห่มาตอนเรายิงเก้าพัน ยังไงเราก็ทำเกมคืนได้อยู่แล้ว เราไม่ต้องคิดเลยมากครับเน้น save ได้ก็ save save ไม่ได้ก็ยอมรับว่าต้องปล่อยแค่นี้ครับเป็นลู trigger ใน dam เอานั่นง่ายกว่าสำหรับ Dimension เพราะว่า Dimension ต้องรู้ base ก่อนว่า base ต้นเกมการป้องกันมันค่อนข้างที่จะหนา และถ้าเราไม่ยืนไดเนอร์เกมสามเราไร้ประโยชน์มากเพราะมันแค่ในตัวทำเกม มันไม่ใช่ตัวของการ์ดเลยด้วยซ้ำแต่ถ้า เราสามารถเข้าใจเสร็จว่าโอเค จังหวะนี้ ride ยืน เก้าพัน นะ save dam ไหม save เออ save ได้ก็ save save ไม่ได้ก็ยอมรับชะตากรรมคือปล่อยไปเลย เพราะว่าผมเล่นผมก็บอกไม่ไหวผมปล่อยเลย เพราะว่าเรากลับไม่ได้จริงๆ นั่นเองนะครับ คราวนี้เกรดหนึ่งนะครับ ก็แน่นอนครับ Twin Order สี่ใบอยู่แล้ว ตัวทำเกมหลักขนาดนี้ไม่ใส่สี่ได้ยังไงกัน เนาะเพราะว่าเมื่อจะ boost บวกหมื่นเนาะก็โดย concept ที่การเล่นก็คือถ้า เราได้ได้ก่อน แล้วเราคิดว่าอ่ะเกรดสามกับ Twin Order อะไรสำคัญเหมือนกัน ก็ให้แนะนำครับว่าไอ้ฝั่งไปใช้ dam แล้วยืนทั้งสองให้ยืนทั้งสอง dam อย่างเงี้ยอ่ะ เล่น Twin Order ไปเลย ก็คือตอดมันไปเลย ห้าหมื่นหนึ่งเนี่ยในบังคับการเลยเพราะว่าปล่อยมันก็ต้องวัดคีถ้ามันวัดคีปุ๊บแล้วมันตายเลยนั่นเอง เพราะงั้นก็เอา Twin Order มาใส่สี่นั่นเองแต่ถ้าคิดว่าต้นเกมอีกฝั่ง dam เดียวไม่น่าตายหรอกก็อยากกัก dam อีกฝั่งก็หยิบ Twin Order ขึ้นมือไม่ต้องหยิบเกรดสามขึ้นมือไม่หาเกรดสามตอน turn ต่อไปนั่นเอง ต่อไปนะมิลเลเคิล เอ้ยน้องคิวสี่ใบ คิวบอกว่ามองสนามทิ้งมือไปหนึ่งบวกหมื่น van เห็นปะ deck ก็มีตัวบวกหมื่นเหมือนกัน แต่ใช้เทคเมื่อลงถึงต่อให้ไม่มี Twin Order ก็มีน้องคิว มาช่วยเหมือนกัน เพราะงั้นก็เล่นได้เหมือนกันแล้วน้องคิวบอกว่าเมื่อ van ตีถ้ามีพลังถึงสามหมื่นสูงกว่าบุกได้บาจั่ว ก็สามารถเติมมือได้ด้วย แล้วก็ใส่เป็นหน้าของเจ้าไดเบฟสามใบ ไดเบฟบอกว่า soul blast หนึ่งจิ้ม van บวกห้าพันแล้วก็ช่อง rear ถ้า van ตี hit สามารถเข้า soul จั่วได้ ก็เป็นตัวที่เอาไว้เติม soul คืนนั่นแหละไม่ได้มีปัญหาเลยเพราะ deck นี้เติม soul ได้แต่ไม่มีตัวไง dam แค่หนึ่ง เพราะงั้นถ้าเขาจะเข้าใจ concept ดีว่าจัดผมจัด deck มาเพื่อบิวให้ van เก่งขึ้น rear guard เกรดสองและสามเป็นตัวทำเกมแค่มาจังหวะเฉยๆเพราะงั้นถ้าเอา van ตีเปิดยังไงฝั่งก็ต้องมานั่งเสียเวลากัด van เราแน่นอนอยู่แล้วนั่นเอง คราวนี้เกรดศูนย์นะครับ ตัวเริ่มโกยูชะหนึ่งตัว trigger เล่นเป็นคีหกดอหกและฮิวสี่ เพราะว่าผมค่อนข้างที่ต้องการความ สมดุล ตอนแรกกะจะเล่นคีคีแปดไม่โอเคเท่าไหร่มือมันน้อยไป ก็ใส่ไปเลยคีหกดอหกได้คุ้มกว่า เพราะว่าปกติเล่นใน main ตอนเล่นไดชะมาเล่นดอเจ็ดไง มันค่อนข้างจะโอเคแล้ว แต่ว่า ตอนเนี้ย พอ มีไดเนอร์มามือมันเยอะอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างช่วยได้ดอหกระดับหนึ่งก็ใส่ไปอย่างนี้แหละครับ trigger เพราะว่าการใส่ดอเยอะค่อนข้างพลิกเกมได้หลาย ๆ รอบเหมือนกันนะเพราะว่ายิ่งมีดอ พี จี เยอะการเจอ clan เดียวกัน หรือว่าการที่เราเจอ deck ติงแรงค่อนข้างที่จะช่วยได้เยอะเหมือนกัน คราวนี้ force ที่เล่นเนี่ย ถ้าไม่หลุดไรหลักเล่น force two เพื่อเอาความกดดัน แต่ถ้า หลุดไก ride line ให้ไปเล่น force one เหตุผลก็เพราะว่า force one สามารถปรับพลังในการเล่นได้ง่ายขึ้น คืออย่างน้อยถ้าเราเสียเกมไปแล้ว เราอยากไปเสียให้มันมากขึ้นกว่าเดิม อย่างน้อย ถ้าเราพยุงเกมให้แบบโอเค เล่น force one ครับ ปักแวงไป แล้วก็ยืนตัวอะไรก็ได้สมมติถ้ามันยืนอะไรแล้วไซสลัสอย่างเงี้ย ก็ ไม่ต้องรับ dam มากขนาดนั้น แล้วก็มีสมมติปกติไดสลัสถ้ายืน force one มันกว่ามันจะถึงสี่แปดคือมันต้องรับห้า dam แต่เรามี Twin Order เรารับได้แค่สาม dam เออเรารับแค่ไม่กี่ dam ด้วยซ้ำแล้วก็หาตัวพลังมา แล้วก็จำได้ แต่ถ้าเล่นเจ้าไดเนอร์เล่น force two เพื่อความกดดันอยู่แล้ว เพราะว่ามันหาตัวปรับพลังได้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครคิดว่าเล่น force two ไม่เหมาะกับตัวเอง เล่น force one ไปเลยครับ ไม่ได้แย่ แต่ถ้า force two มันเป็นขั้น advance กว่าในการเล่น Dimension เพราะว่า คุณต้องรู้แล้วว่าคุณต้องจัด deck ให้เล่นปล่อยปล่อยของจังหวะไหน หรือว่า เฮ้ย เราควรใส่จังหวะไหนอะไรประมาณนี้ ถ้าเจอใครตัดบอร์ด Twin Order ไม่ต้องรีบ call ครับ ไป call ตอนที่เราจะบุกเกมมากกว่า เพราะว่าทำเกมบุกได้ยังไงเราก็ชนะแค่นั้นเองนะครับสำหรับการเล่น ส่วนวิธีการเล่นเบื้องต้น อ่ะสมมติเล่นแบบถูกไล่ๆอ่ะฟอสไม่แนะนำปักข้างครับ ผมจะปัก van เพื่อความกดดัน protect บาโซหยิบเกสาขึ้นมือห้าอีกฝั่งเป็น deck ไม่ใช้ dam ให้ dam ไปเลยหยิบเกสาขึ้นมือมา ก็ได้ หรือไม่มี Twin Order เอ้ย turn นี้อยากแค่สอง dam หยิบ Twin Order ขึ้นมือมาก่อน เกสามค่อยหยิบไป turn หน้าต่อไปก็ได้ ไม่ได้แย่ ก็ van ตีสามหมื่นสามแต่ถ้าอยากดัน dam ให้ฝั่งแบบเอาชัวร์อีกฝั่งไม่ได้เล่น clan ตัดบอร์ด อ่ะ มี Twin Order call ลงไป สมมติมีถ้าถ้าไม่มี Twin Order อยู่แล้ว ก็แนะนำว่าไม่ต้องหยิบ ถ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องหยิบ แต่ถ้าไม่มีหยิบมาก่อน อ่ะหยิบมาปุ๊บ อ่ะ boost ตีครับสามมาหนึ่งสองคีครับ ตี van ตีแรงมาก ถ้ามันอยาก save dam มันต้องกะสองหมื่นสองไม่สองหมื่นคือคือสามหมื่นเพื่อไดเดียว นั่นเอง เพราะงั้นถ้าเสียมือตีสองคีถ้าได้จังหวะเบิ้ล trigger ไปก็น่าจะน่าจะจบได้เหมือนกัน หรือว่ามี Twin Order อยู่แล้วหยิบเกสาขึ้นมาอ่ะห้ามเบิ้ลหนึ่งสามคีครับ ขอ พี จี เดียวเลย เพื่อที่ได้ ลดการเสียมือของอีกฝั่งได้มากที่สุด เพราะอีกฝั่งเขาอยากให้ พี จี เราเหมือนกันแหละ เพราะว่าเราต่อแรงขนาดนี้เขาไม่ให้แล้วก็คือเขาเจ็บ dam เหมือนกัน เพราะว่าถ้ายืนสองหรือสามถ้ายืนสอง dam อ่ะคือเจ็บมากๆนะคือมันไหลห้านี่คือน่ากลัวมากสำหรับ Dimension เพราะว่า turn ต่อไปมันจะมี force มากขึ้น ยิ่ง force มากขึ้นมันยิ่งตีแรงอะไรประมาณนี้ ส่วนบอร์ดในการบุกแนะนำที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะมีบอร์ดที่ช่วยในการทำเกมทำเมื่อมีทีมเอลไปเนี่ยประมาณนี้ ก็โปรสกิลบาโซหยิบเกตด้วยฉักขึ้นมือ van บวกสองหมื่นคีใช่ไหม แล้วก็อ่ะ van ตีห้าหมื่นหนึ่งครับสาม critical ได้เช็คอะไรก็ได้ ถ้าได้เช็คจังหวะเนี้ย ถ้ามี trigger ถ้าอยากให้ปัดเศษออซิเวิร์กก็ได้ หรือถ้าอยากให้ไปเตนัมเอตัวปิดก็ให้ไปเตนัมเอไปเลยก็ได้ไม่ได้แย่บ้านหนึ่งครับซูเปอร์เลียจำไรครับอันนี้จำไรฟอสสองปักใครก็ได้ แนะนำให้ปักไปเพชรเอไปเลยก็ได้ไม่ได้แย่อ่ะซิลเบิร์กมีสองคีแล้วซิลเบิร์กตีทิเวเดอร์บอกว่า boost van มีสองกิฟแล้ว van บวกสองหมื่น van จะตีออกที่ห้าหมื่นสามคนนี้ตีออกที่สองแปดสามสองหมื่นแปดสามหมื่นหกสอง critical แรงมากในได้มีเพชรน้ำเอก van ตีห้าหมื่นสามพอห้าหมื่นสามปุ๊บอ่ะเพชรน้ำเอกสมมติมี trigger ลูกหนึ่งเพชรน้ำเอกตี base เบื้องต้นไม่รวม trigger ก็ตีอยู่ที่สามหมื่นสามคีถ้ามี trigger ก็เป็นสี่หมื่นแล้วก็ถ้าโอน trigger จากไรที่หลักไรที่จากไรที่เราเป็นเกตใช่ไหมมันก็ตีห้าหมื่นสามคีอยู่แล้ว แบบไม่รวม critical เพราะงั้นมันตีอัดตายมากๆครับ deck นี้ เพราะงั้นก็เป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างทำเกมได้ดี แต่ว่าในแข่งค่อนข้างเสียเปรียบเพราะว่ามันเจอ Excel ที่ทำเกม คือ deck ใน Dimension อะส่วนตัวไม่ชอบ clan แห่อยู่แล้วไง แล้วเจอ clan ตอดมือหนักๆงั้นอะไม่ชอบหนักไปเดิมอีก แต่ว่าข้อดีของมันคือมันสวน deck นั้นตายหมดแน่นอน เพราะว่ามันค่อนข้างทำท่าปิดได้ชัวร์แบบที่สุดแล้วในการ เล่นนะเพราะว่า Dimension นะค่อนข้างเป็นหนึ่ง deck Force ที่ เรียกว่าปิดเกมได้เร็วคืออย่างเนโอเนต้าหรือเงือกที่ว่าค่อยๆเล่นค่อยๆยื้อไปถ้าได้เริ่มเหลืองอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่คือมันคือมันก็ตีแรงแต่ว่า meta เนี้ยอย่างนารุนาคามิมันตัดบอร์ดได้แล้วก็อย่างแรงนาร็อกที่มันสามารถตัดบอร์ดได้เหมือนกันเพราะงั้นบอกเลยว่า ถ้าเล่น deck ที่ไม่มีของการอย่างนั้นนะค่อนข้างเสียเปรียบคืออย่าง Dimension ข้อดีของมันเกียร์สามอย่างนั้นไม่มีผลประโยชน์มากสุดไงเพราะว่าประสิทธิภาพของเกียร์สามมันการจากมือได้ตัวบังคับตัวขอห้ามเสร็จหรือตัวบังคับเสร็จเงือกก็หมดประโยชน์ เพราะว่าไม่มีตัวประกาศแล้วก็คือมือทิปมันเยอะมากนั่นเองแต่ Dimension อย่างน้อยมือทิปมันนำประกาศได้ให้เย็นเจ้านี้เป็นหลัก เพราะงั้นก็ค่อนข้างเป็น deck ที่เรียกว่าสู้ meta ตอนนี้ได้สบายๆเลยนั่นเอง ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับ deckprofile รอบนี้นะครับหวังว่าจะตอบปัญหาตอบความสงสัยและว่าเล่นใน Main Force สองอย่างให้เข้าใจนะครับเพราะว่าถ้าดูจากช่องอายามะเนี่ยค่อนข้างเข้าใจง่ายอยู่แล้วแต่ว่าในช่องตัวผมค่อนข้างเล่นแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลยเพราะงั้นก็ถ้าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมว่าเล่นอย่างนี้โอเคไหมดีให้ปรับตรงไหนนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากเห็นคลิปไหนหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะผมจะทำให้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันหน้าผมไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย